สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ PP Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail วันนี้เราจะมาสุ่ม ผู้จากจอมลืมหวน เอาเป็นว่าทิงหยุน 5 ดาวแล้วกัน มันอ่านชื่อยาก ซึ่งในวันนี้เราจะมาสุ่มกันประมาณ 60 กว่าโล เพราะว่าไม่มีเพชรแล้ว จะสุ่มเดอะเฮอร์ตาด้วย ไม่มีเพชรเหลือละ เอาเป็นว่าเริ่มเลย อ่ะ 10 โลแรก ไป โอ้ ภาพค้าง โอ้ เกลือ แหลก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  มันจะได้หรือเปล่า เราไม่มีการันตีรอด้วย ไม่ได้สุ่มค้างไว้ด้วย สุ่มล่าสุดก็ตู้อเวนเจลีน ไม่ได้ว่ะ ดูท่าคลิปน่าจะจบเร็ว เอ้ย อ่ะ โลที่ 30 ไป ไม่ได้อะ มันต้องหวังพึ่งดวงล้วนๆเลยอะ อุ้ย 4 ดาวเยอะอยู่นะเมื่อกี้ โลที่ 40 ไป ไม่น่าได้ว่ะ เดี๋ยวค่อยเอาแต้มไปแลกอีกที โลที่ 50 ไป โห ไม่น่าได้ อุ้ย กระเกอเยอะอยู่นะเมื่อกี้ มีแต้มไว้แลกตั๋วละ โลที่เท่าไหร่วะ 60 ไป โอ้ ไม่น่าได้ ไม่ได้เลยวะ แป๊บนึงนะครับ พอ เพชรไม่พอ อุ้ย ได้อีกโลนึงอะ ไป โลที่ 70 จะได้ไหม ไม่ดู ดูท่าน่าจะจบเร็วดู แม่ง เกลือล้วนๆ ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เกลือหนักมาก 70 โลไม่ออกอะไรเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปละ